ศรัณย์ เล็งถามคืบหน้าดิจิทัลวอลเล็ตกับนายกถึงไหนทำไมถึงล่าช้า ศรัณย์ ทิมสุวรรณสสเลยและรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเล็งถามคืบหน้าเงินดิจิทัลวอลเล็ตเหตุนโยบายสำคัญชี้ต้องให้นายกเป็นผู้ชี้แจงในพรรคทราบก่อนปมได้เงินหมื่นล่าช้าไม่ทันเดือน พฤษภาคม เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม นายศรัณย์ ทิมสุวรรณสสเลยและรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย พท.ให้สัมภาษณ์กรณีที่โครงการดิจิทัลวอลเล็ตอาจแจกไม่ทันเดือนพฤษภาคมนี้ ทำให้ต้องเลื่อนออกไปก่อนกังวลจะมีผลต่อพรรคเพื่อไทยหรือไม่ว่าตนเห็นนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รมช.คลังให้ข้อมูลแต่ถามว่ากระทบหรือไม่ตนคิดว่าประชาชนก็ยังต้องการอยู่ซึ่งหากได้ช้าลงก็อาจจะกระทบกับสิ่งที่เขาวางแผนเอาไว้บ้าง เมื่อถามว่าทางพรรคจะต้องมีการชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนหรือไม่นายศรัณย์กล่าวว่า ต้องให้นายเศรษฐาทวีสินนายกและรมว.คลังหรือผู้ที่เกี่ยวข้องที่ทราบข้อมูลรายละเอียดชี้แจงกับที่ประชุมสสพรรคก่อนว่าขณะนี้ถึงไหนแล้วที่บอกอาจจะช้านั้นเพราะอะไรมีโอกาสที่จะได้เร็วเหมือนเดิมหรือไม่ซึ่งเรายังไม่มีรายละเอียดเพราะหน่วยงานยังเป็นผู้รับผิดชอบอยู่และคิดว่าในที่ประชุมพรรคคงจะมีสสหลายคนสอบถามเรื่องนี้เพราะเป็นโครงการที่สำคัญทุกคนเห็นว่ามีความจำเป็นฉะนั้นเขาคงจะสอบถามว่าจะทำอย่างไรด้วยวะ ที่ที่ไหนตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วเช่นนี้ เป็นต้น เมื่อถามว่าในฐานะที่เป็นสสเขตเวลาลงพื้นที่มีประชาชนสอบถามถึงเรื่องนี้บ้างหรือไม่นายศรัณย์กล่าวว่าแน่นอนแต่ก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้แต่มีสอบถามอีกหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดการท่องเที่ยวหรือนโยบายอื่นแม้นโยบายดิจิทัลวอลเล็ต จะเป็นนโยบายหลักแต่ก็ไม่ใช่ว่าพรรคเรามีนโยบายเดียว โดยในพื้นที่ตนก็อาจจะมีเรื่องของสลากสินค้าเกษตรซึ่งก็มีอีกหลายโครงการที่ประชาชนรับทราบและมีความคิดต่างๆนานา